สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ของครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็นำเรื่องราวของคำที่ใช้บัน บันและรอหันมาถ่ายทอดให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้จะมีความยากง่ายอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะเด็กๆหากพร้อมแล้วเราเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยป.3 เลยนะคะ สำหรับเฟรมแรกนะคะเนื้อหาวันนี้คุณครูก็ถ่ายทอดโดยการให้นักเรียนได้เรียนรู้คำรอหันจากบทร้อยกรองนะคะ คำรอหันจากบทร้อยกรองนะคะมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวโยงกับหน่วยการเรียนรู้นี้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะลูกนะก่อนอื่นเราต้องมาฝึกอ่านออกเสียงพร้อมกันนะอ่านออกเสียงเสร็จเราก็ต้องวิเคราะห์คำถามนะคะลูกนะพร้อมนะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันเลยเนาะ1ศตวรรษ งานหัตถกรรม เป็นเรื่องน่าขำทำผิดจรรยา ลอกเลียนของเก่าน่าเศร้านักหนา ธรรมะไม่พามาปรับปรุงตน ช่างพรรณนา วาจาชอบกล บรรดาเยาวชนอย่าเอาอย่างเลยนี่คือ คำที่มีรอหันในบทร้อยกรองนะลูกนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามา วิเคราะห์คำถามกันนะคะ บทร้อยกรองนี้บอกให้รู้เรื่องอะไร บทร้อยกรองนี้บอกให้รู้เรื่องอะไรดูนะคะมีหัตถกรรมมีธรรมะนะ เด็กๆต้องวิเคราะห์ได้นะลูกนะแต่ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะเฉลยนะคะว่าสอนให้เราเนี่ยบอกให้เรารู้เรื่องอะไรนะเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะ เรื่องคนรุ่นใหม่ลอกเลียนงานฝีมือของคนรุ่นเก่าที่ผ่านมา100ปีโดยไม่ละอาย ดูนะคะ1ศตวรรษศตวรรษก็คือ100ปีนะคะงานหัตถกรรมหัตถกรรมก็คืองานจากฝีมือนะคะเขาบอกว่าลอกเลียนของเก่าแสดงว่าลอกเลียนแบบนะคะจากคนรุ่นเก่านั่นเองนะเห็นไหมคะเราต้องวิเคราะห์เนื้อหาด้วยนะคะในการอ่านและทำความเข้าใจแต่ละครั้งนะเรามาดูข้อต่อไปว่ามีคำถามอะไรนะคะ ถามว่าคำที่ใช้รอหันมีกี่คำอะไรบ้าง สังเกตดูนะคะในเฟรมนี้มีเห็นไหมลูกนี่ก็คือรอหันนี่ก็คือรอหัน นี่ก็รอหัน นี่ก็รอหัน นะคะนี่ก็รอหันนี่ก็รอหันเป็นยังไงคะนับในใจแล้วยังว่ามีกี่คำเดี๋ยวลองดูนะว่า เฉลยถูกกับของคุณครูไหมนะเรามาดูนะลูกนะ มีทั้งหมด5คำนะคะ5คำนี้มีคำว่าศตวรรษหัตถกรรมจัญญาแล้วก็ธรรมะพันนานะคะเอาละเรามาดูเราได้คำตอบแล้วคำที่มีรอหันในบทร้อยกรองนะเรามาดูเฟรมต่อไป เฟรมต่อไปคำทั้งหมดนี้เมื่อกี้คุณครูให้ อ่านออกเสียงคำที่มีรอหันนะ คำแรกคือศตวรรษนะลูกศตวรรษอ่านว่าศตวรรษนะคะ หัตถกรรมอ่านว่าหัตถกรรม จัญญาอ่านว่าจัญญา ธรรมะอ่านว่าธรรมะ พันนนาอ่านว่าพันนนา สังเกตว่าพยางค์ที่ใช้รอหัน นะคะว่าอ่านออกเสียงเหมือนมีไม้หันอากาศกับตัวสะกดของคำนั้น นะลูกนะคำที่มีรอหันเห็นไหมเนี่ยคำที่มีรอหันนะคะจะอ่านออกเสียงเหมือนมีไม้หันอากาศนะคะกับตัวสะกดนะคะเห็นไหมคะ คำว่าวัดลูกดูคำนี้นะคุณครูสังเกตนะรอหันเหมือนกับคำที่มีไม้หันอากาศอยู่ข้างบนนี่ไงลูกแล้วก็สอฤาษีเป็นดอเด็กแม่กดเห็นไหมคะเราก็จะอ่านเหมือนคำว่าวัดนะลูกนะนี่คือสังเกตคำที่มีตัวสะกดของคำนั้นนะเอาล่ะเรามาดูเฟรมต่อไปนะเฟรมต่อไป ความหมายของรอหันเมื่อกี้เรารู้ว่าคำที่มีรอหันมีลักษณะอย่างไรบ้างแต่เรายังไม่รู้ความหมายนะลูกนะรอหันอ่านว่ารอหันนะลูกรอหันอ่านว่ารอหันเราไม่อ่านว่ารอรอนะเราอ่านว่ารอหันเป็นพยัญชนะรอเรือสองตัวเขียนติดกันนะเขียนติดกันเห็นไหมคะเขียนติดกันรอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอตัวแรกเนี่ยรอตัวแรกเนี่ยทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนะ รอตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากล อ่ะงงไหมคะ ถ้าเราเจอรอหัน ง่ายๆเลยนะรอตัวแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ย เราคิดไว้เลยว่าเป็นไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะนะแล้วรอตัวหลังเนี่ยทำหน้าที่เป็นเสียงแม่กลหรือนอหนูนะคะ ไม่ยากเลยนะถ้าเด็กๆทำความเข้าใจนะเรามาดูตัวอย่างมีอีกไหม เอาล่ะ ทีนี้คำที่ใช้รอหันมีหลักการอ่านดังต่อไปนี้ นะคะคำที่ใช้รอหันเนี่ย คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงผสมด้วยเสียงอะและมีเสียงตัวสะกด นะคะในมาตรากล ซึ่งเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะอ่านออกเสียงอะ เสียงอะเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดเป็นยังไงคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนั่นเองก็เหมือนกับที่คุณครูอธิบายว่ารอตัวแรกคือไม้หันอากาศนะแล้วก็รอตัวหลังทำหน้าที่ เป็นมาตราแม่กลนั่นเองนะคะเรามาดูข้อที่1ข้อที่1รอหันออกเสียงเป็นอะมีเสียงนอสะกดนะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างเอาละคุณครูยกตัวอย่างมาไม่กี่คำเด็กๆสังเกตด้วยนะคะ มันญาติ มันญาติอ่านว่ามันญาตินะคะไม่ใช่มารยาทเพราะ รอหันรอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนี่ไงนี่ไงนะคะแล้วรอตัวหลังทำหน้าที่เป็นมาตราแม่กลก็คือนอหนูเห็นไหมคะ นี่คือคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนมีนอหนูสะกดทุกคำเลยนะคะ มันญาติลูกดูนะ คำว่าญาติทอทหารเมื่อเราเขียนคำอ่านเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวสะกดหลักในมาตรานั้นคำว่าญาติทอทหารอยู่ในมาตราแม่กดเราก็ต้องเปลี่ยนทอทหารเป็นดอเด็กนะลูกถ้าเราใส่ทอทหารเหมือนเดิมผิดนะคะเวลาเขียนคำอ่านเด็กๆอย่าลืมนะต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะเอาต่อไปคำที่สอง จันยาอ่านว่าจันยาเห็นไหมคะคำว่าจัน รอตัวแรก เป็นไม้หันอากาศรอตัวที่สองเป็นนอหนูสะกดแม่กลนะจันยาต่อไปสรรหาอ่านว่าสรรหานะคะ พัญญาอ่านว่าพัญญาหรือพันรยานะคะพันรยาก็ไม่ผิดนะคะอ่านได้สองแบบนะคำนี้นะคะดูเฟรมต่อไป จำนันจาอ่านว่าจำนันจา นะคะหันษาอ่านว่าหันษาคำว่าสานะลูกนะสอบฤษีแต่เมื่อเราเขียนคำอ่านเราต้องเปลี่ยนเป็นสอเสือนะหากเด็กใส่สอบฤษีหรือสอฤษีก็ผิดนะคะเพราะว่าคำอ่านเราต้องใส่ตัวหลักในเสียงนั้นหมดเลยเนาะต่อไปพันษาอ่านว่าพันษาเห็นไหมลูกพันรอตัวแรกเห็นไหมคะรอตัวแรกเป็นไม้หันอากาศ รอตัวที่สองเป็นเสียงมาตราแม่กลก็คือนอหนูนะต่อไปกันโชคอ่านว่ากันโชค ยันยงอ่านว่ายันยง จันโลงอ่านว่าจันโลง อันนบอ่านว่าอันนบดูคำนี้ลูกอันนบอันนบอัน ไม้หันอากาศรอตัวแรกรอตัวที่สองนอหนูทีนี้คำว่านบเนี่ยเป็นเสียงนอเนนก็จริงแต่เมื่อเขียนคำอ่านคุณครูบอกแล้วว่าเราต้องใช้พยัญชนะเสียงตัวหลักนะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นนอหนู ส่วนพอพานอยู่ในมาตราแม่กบเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นบอใบไม้นี่คือการเขียนคำอ่านนะต่อไปคันลองอ่านว่าคันลอง กันไกรอ่านว่ากันไกร กันแสงอ่านว่ากันแสงนะคะ ต่อไปหลักเกณฑ์ข้อที่1ผ่านไปแล้วล่ะเรามาดูหลักเกณฑ์การอ่านข้อที่2หลักเกณฑ์การอ่านของคำรอหันข้อที่2บอกว่ารอหันออกเสียงเป็นอะมีเสียงนอเป็นตัวสะกดเมื่อพยัญชนะที่ตามมามีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ หรือออกเสียงเป็นอันเช่น ตรงนี้อธิบายอีกว่า คำเหล่านี้เมื่อมีตัวการันนะคะเราจะไม่ออกเสียงตัวการันแต่เราก็จะออกเสียงเหมือน ครั้งแรกก็คือรอตัวแรกเป็นไม้หันอากาศรอตัวหลังเป็นแม่กลนั่นเองนะเหมือนกับหลักเกณฑ์ข้อที่1นะคะเพราะฉะนั้นคำที่มีรอหันมี ตัวการันนะเราจะไม่ออกเสียงนะลูกนะเราไม่ออกเสียงตัวสะกดนะดูเช่นคำว่าขันเห็นไหมลูกเราจะออกเสียงสองตัวนี้เท่านั้นขันอ่านว่าขันเห็นไหมลูก รอตัวแรกไม้หันอากาศรอตัวหลังเป็นแม่กลเห็นไหมคะเราไม่ออกเสียงตัวการันนะต่อไปสวรรค์อ่านว่าสวรรค์ คัน อ่านว่าคัน สันอ่านว่าสัน กันอ่านว่ากัน จันอ่านว่าจัน ทันอ่านว่าทันเห็นไหมลูกอ่านว่าทันนะไม่ใช่ทำนะเพราะว่ามีมอมาตัวการันเนี่ยเราไม่ออกเสียงนะเราออกเสียง เฉพาะ ตัวการันเฉพาะตัว รอหันนะลูกนะต่อไปจำนันอ่านว่าจำนันเห็นไหมคะเสียงนอหนูหมดเลยลูกสังเกตดูนี่คำอ่านเห็นไหมนอหนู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 หมดเลยสะกดนะแล้วก็ไม้หันอากาศหมดเลยเห็นไหมคะนี่คือหลักเกณฑ์การอ่านคำรอหันที่มีตัวการันนะต่อไปมีอีกไหมคะ เอาละหลักเกณฑ์ข้อที่3บอกว่า คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงและมีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้น สรุปง่ายๆว่า เมื่อคำรอหันมีตัวสะกดเราก็จะอ่านออกเสียงตัวสะกดของคำนั้นนั่นเองนะรอตัวแรกก็จะเป็นไม้หันอากาศรอตัวหลังก็จะเป็นเสียงตัวสะกดนะคะเช่นคำแรกอ่านว่าวัน เห็นไหมลูกวัน เสียงนอหนูสะกดเห็นไหมคะกันเสียงนอหนูสะกดเป็นนอเนเนาะบันเห็นไหมคะแล้วก็พันนะคะพันเอาละตัวที่สองแม่กลมแม่กลมก็เสียงมอม้านะคะเราก็จะอ่านเป็นอะไรคะกรรมทำเห็นไหมคะนี่คือเราจะออกเสียงตัวสะกดนั่นเองนะ มีอีกไหมคะเอาล่ะคำที่มีรอหันที่มีตัวสะกดเยอะแยะเลยนะคะคุณครูก็เลือกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันไม่กี่คำนะ เดี๋ยวเรามาสังเกตคำพร้อมกันและอ่านคำที่มีตัวสะกดพร้อมกันนะเอาดูคำแรกอ่านว่าอะไรคะ วันนะคดีอ่านว่าวันนะคดีนะคะวรรณยุกต์อ่านว่าวรรณยุกต์ วรรณกรรมอ่านว่าวรรณกรรมผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณ กรรมการอ่านว่ากรรมการ กรรมกรอ่านว่ากรรมกรนะคะต่อไปกรรมพันธ์กรรมพันธ์อ่านว่ากรรมพันธ์ ธรรมดาอ่านว่าธรรมดาและก็ธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาตินะคะ สังเกตดูนะคะลูกคำว่าธรรมชาติตรงนี้เป็นตออิติเสียงเหมือนแม่กดเราต้องเปลี่ยนเป็นดอเด็กนะลูกนะเวลาเขียนคำอ่านนะเอาละส่วนคำว่ากรรมเสียงแม่กลมเนี่ยมอม้าหมดเลยเวลาเขียนเราเขียนเป็นสระอำนะคำอ่านนะสังเกตด้วยเนาะสังเกตด้วยนะคะเราจะไม่เขียนกรรมเหมือนเดิมนะหรือไม่เขียนกอไม่หันอากาศมอกรรมไม่ใช่นะเราต้องเขียนกรรมแบบนี้นะลูกนะเอาละ เฟรมต่อไป ธรรมเนียมอ่านว่าธรรมเนียมเห็นไหมคะ อุปสรรคอ่านว่าอุปสรรค ดูลูกคำนี้คำนี้อุปสรรคคำว่าศักศักแรกรอเรือเป็นไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สอง ตามด้วยคอควายแม่กกก็คือกอไก่นะตรงนี้นะต่อไปพักพวกอ่านว่าพักพวก วรรคตอนอ่านว่าวรรคตอนเห็นไหมคะ รอตัวแรกเป็นไม้หันอากาศคอควายแม่กกเราก็เปลี่ยนเป็นกอไก่อ่านว่าวรรคตอน อะนักอ่านว่าอะนัก อัฏฐรสอ่านว่าอัฏฐรสนะคะรสสอเสือเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กนะต่อไปสัพพคุณอ่านว่าสัพพคุณสัพ สอเสือพยัญชนะรอตัวแรกไม้หันอากาศพอพานแม่กบก็จะเป็นบอใบไม้นะคะสรรพคุณสรรพนามอ่านว่าสรรพนาม ทัศนะอ่านว่าทัศนะ ตักกศาสตร์นะคะ ตักกะศาสตร์อ่านว่าตักกะศาสตร์ ศาสตร์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสอเสือนะคะ ส่วน2ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวสะกด แม่กดก็ต้องเป็นดอเด็กนะ ตัวการลันเราไม่ต้องออกเสียงนะ นี่คือ คำอ่านที่มีรอหันนั่นเองนะ เอาละทีนี้คุณครูนำเรื่องสั้นมาให้เด็กๆได้สังเกตคำที่ใช้บัน แล้วก็บันรอหัน แล้วก็รอหันนะ ในเฟรมนี้จะมีคำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะเรื่องถ้าหากฉันมีเวทมนต์ ฉันได้มีโอกาสไปชมนิทรรศการเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม ที่จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานมีกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติมากมาย ฉันได้ตระหนักว่าทุกวันนี้บรรดามนุษย์ทั้งหลายนี่เองที่เป็นตัวการทำลายโลก ฉันคิดว่าหากฉันมีเวทมนต์ ฉันจะบันดาลให้ โลกนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สรรพสัตว์มีความเป็นอยู่เหมือนยุคดึกดำบรรพ์ และเมื่อนั้นบรรยากาศของโลกใบนี้คงจะสดใส และน่าอยู่เหมือนเดิมนะ เอาละเรามาสังเกตคำที่ใช้บัน บัน และก็รอหันนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคำนี้ใช่ไหม นี่รอหัน เห็นไหมคะ นี่ก็รอหัน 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 เห็นไหมคะ นี่รอหันแต่บอใบไม้บัน นะคะ นี่บอไม้หันอากาศนอ ทีนี้เราอ่านแล้วเราต้องสังเกตนะ ตามที่ เขาบอกไว้ ไม่ใช่อ่านเพื่อ ฉันอยากจะอ่านไม่ใช่นะ ลูกอ่านแล้วลูกก็ต้องสังเกตคำนะ เอาละในเมื่อเราสังเกตแล้วเนี่ยไม่ลูกดึกดำบรรพ์เรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่ามีคำอะไรบ้างนะ เอาละมาสรุปกัน เรามาสังเกตคำที่ใช้บัน บันและรอหันจากบทร้อยกรองจากเรื่องสั้นเมื่อกี้นะคะ เอาละมีคำว่าอะไรบ้าง นิทรรศการ ธรรมชาติ นครสวรรค์ บรรดา บันดาล พัน ดึกดำบรรพ์ บรรยากาศ สร้างสรรค์ สรรพสัตว์ กิจกรรมนะคะ สังเกตดูนะคะ นี่คือรอหัน รอหัน นักเรียนรอหัน ส่วนคำนี้ว่าก็คือคำที่ใช้บัน นี้บันนะคะ บันนะคะ พันรอหัน นะคะ นี่ก็คือรอหันนะคะ นี่ก็คือบัน รอหันรอหันและรอหันนะนี่คือคำที่เราได้จากเรื่องสั้นนะคะแบบฝึกหัดบอกว่า ให้นักเรียนทำในหนังสือหน้า 75 76 2 หน้านะคะไม่ยากเลยเนาะอันนี้เด็กๆทำได้เลยนะ เมื่อเสร็จก็เรามาดูต่อนะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะ ใบงานเรื่องคำที่ใช้บันและรอหันนะให้เด็กๆเขียนคำที่ใช้บันและรอหันนะคะลงไปอย่างเช่นอะไรคะบรรจุ สวรรค์ บรรดา สรรพนามก็คือเอาคำที่คุณครูอธิบายไปนะลูกนะมาใส่ลงไปนะบรรเลงบรรลัยสรรหาหันษาตัวอย่างนะลูกนะแล้วก็เด็กๆนำส่งคุณครูด้วยนะ10 คะแนนนะลูกนะ ระบายสีให้สวยงามนะเอาสำหรับวันนี้ คุณครูก็ได้นำความรู้มาให้เด็กๆนะคะในเรื่องของคำที่ใช้บันบันบัน ครบจบกระบวนการนะคะว่าขั้นตอนในการอ่านคำรอหันมีกี่ขั้นตอนนะ3ขั้นตอนนะคะ3แบบนะทบทวนดูได้โดยการเปิดคลิปย้อนหลังดูนะสำหรับวันนี้คุณครูก็คิดว่าเด็กๆคงได้รับความรู้ นะคะเอาละหากเราตั้งใจเราก็จะเข้าใจแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเราก็ไม่เข้าใจ นะคะทีนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ เราค่อยติดตามกันนะคะเด็กๆสำหรับคลิปวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็ ขอบ๊ายบาย